สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเจาะลึกแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยแคะแคะแก่วกะเกากันในเอกสารประวัติศาสตร์การทหารของไทยเรานี่แหละค่ะ คือพงศาวดารยุทธศิลปะภาค1
ครับผม
ซึ่งต้นฉบับเล่มนี้นะคะ เรียบเรียงโดยนายพลเอก สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถพิมพ์ครั้งแรกนี่ตั้งแต่พ.ศ. 2459
ใช่ครับ นานมากแล้ว
นานมากแล้วก็พิมพ์แค่ 2,000 ฉบับเองนะคะ
ครับจำนวนจำกัดมาก
ซึ่งเป้าหมายหลักๆ ของหนังสือเล่มนี้ก็ตามชื่อเลยครับ คือท่านต้องการแสดงวิธีจัดกองทัพบก และวิธีใช้กองทัพทำการศึกในสมัยต่างๆ
ครับ แล้วก็ของชาติต่างๆ ด้วย พูดง่ายๆก็คือเรื่องยุทธวิธี เรื่องกระบวนทัพในโลกยุคโบราณนั่นเอง
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลย วันนี้ที่เราจะเจาะลึกกันก็คือพงศาวดารเล่มนี้เนี่ยเขามองสงครามโบราณยังไง โดยเฉพาะศึกสำคัญสำคัญอย่างกรีกปะทะเปอร์เซีย
ครับศึกคลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญเลยคือทำไมเรื่องกลยุทธ์เมื่อพันพันปีก่อนมันยังเป็นเรื่องที่เราควรจะสนใจกันอยู่คะ
อืม นั่นสินะครับ
ถ้าพูดถึงผู้เรียบเรียงก่อน คือสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถท่านก็ทรงมีพื้นฐานด้านการทหารที่ลึกซึ้งมาก
ครับผม
แถมยังทรงศึกษาจากยุโรปมาโดยตรงด้วย จุดนี้น่าสนใจนะคะว่ามันอาจจะมีผลต่อมุมมองในหนังสือเล่มนี้หรือเปล่า ซึ่งก็เหมือนจะเห็นได้จากคำอุทิศด้วยนะคะ
ประเด็นนั้นน่าจะเกี่ยวเลยครับ เพราะในคำอุทิศเนี่ย ท่านทรงขอบคุณพระราชบิดา คือรัชกาลที่ 5 ที่ส่งชี้แนะแนวทางทหาร
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วก็ยังให้เกียรติกรมหลวงนครชัยสิริสุรเดชที่เปรียบเหมือนพระอาจารย์ทางทหาร
อ๋อ ค่ะ
ทำให้เห็นว่าการเรียบเรียงเนี่ยเกิดจากความตั้งใจจริง ๆ ที่จะรวบรวมความรู้ให้เป็นประโยชน์กับนายทหารสยามในยุคนั้น โดยอิงจากตำราต่างๆ ที่มีอยู่
หนังสืออายุ100กว่าปีแล้วนะคะ พิมพ์ 2459 แถมยังมีการจดลิขสิทธิ์ตามพรบสมัยนั้นเลย แสดงว่าตอนนั้นนี่คือเอกสารสำคัญมากจริงๆ
สำคัญมากครับ ถือเป็นตำราหลักเล่มหนึ่งเลย
ทีนี้คำถามคือทำไมเราต้องย้อนไปดูสงครามโบราณขนาดนั้นด้วยล่ะคะ ในคำนำของพงศาวดารเล่มนี้มีคำตอบที่น่าสนใจมาก ท่านบอกว่าประโยชน์มันไม่ใช่แค่รู้ว่า สมัยก่อนเคารพกันยังไง
อืม ครับ
หรือว่าจัดทัพแบบไหนแค่นั้น
ถูกต้องครับ คือสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ ต้องเข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลัง
เหตุผล
ใช่ครับ เหตุผลที่ทำให้ยุทธวิธีมันเปลี่ยนไป ทำไมความคิดเก่าๆ มันใช้ไม่ได้ผลในสนามรบจริง จนต้องหาแบบว่าแนวทางใหม่ๆ เข้ามาแทน
อ๋อ
ในคำนำนี้เน้นเลยครับว่า การเรียนพงศาวดารเนี่ยคือการไปดูว่าความคิดที่มันเคยยอดเยี่ยมมากๆในยุคหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
พอยุคสมัยเปลี่ยนไป มันอาจจะล้าสมัยไปเลยก็ได้
นี่แหละค่ะ หัวใจสำคัญเลย คือไม่ใช่แค่ท่องจำเหตุการณ์ แต่คือการพยายามทำความเข้าใจวิวัฒนาการของความคิดทางทหาร ว่ามันก่อตัวยังไงเปลี่ยนแปลงไปแบบไหน
ใช่ครับ
อะไรคือบทเรียนที่ทำให้ต้องปรับต้องเปลี่ยนกัน
ตรงประเด็นเลยครับ การศึกษาประวัติศาสตร์แบบนี้ มันช่วยให้เราเห็นรูปแบบการเปลี่ยนแปลงทางความคิด แม้ว่าเราจะเอามาเทียบกับสงครามยุคปัจจุบันตรงๆ ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีบริบทสังคมมันต่างกันเยอะ
ต่างกันมากค่ะ
ต่างกันลิบลับเลย แต่สิ่งที่มันน่าทึ่งก็คือหลักการพื้นฐานบางอย่าง
เช่นอะไรคะ
เช่น เรื่องการวางแผน การใช้กำลัง การเข้าใจข้าศึก คือแก่นแท้ของมันจริง ๆ เนี่ย อาจจะยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
อืม
นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ ผ่านมุมมองของพงศาวดารเล่มนี้
เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นการสำรวจความคิดทางทหารแบบนี้ ในพงศาวดารเขาเริ่มต้นจากตรงไหนคะ
ในภาค1ว่าด้วยยุทธศิลปะของชาติโบราณนะครับ เขาจะปูพื้นด้วยภาพรวมกว้างๆก่อน แบ่งเป็น2ยุคหลักๆ
ค่ะ
คือยุคก่อนพุทธกาลก็จะมีพวกอียิปต์ เปอร์เซีย อินเดีย แล้วก็กรีกยุคแรก
ค่ะ แล้วอีกยุคคือ
ๆ อีกยุคก็คือช่วงที่โรมันเริ่มผงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจแล้ว
ก็โรมเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ พงศาวดารมองว่ายุทธวิธีแล้วก็ระบบทหารของกรีกกับโรมนี้แหละ คือรากฐานสำคัญเลยที่ส่งอิทธิพลต่อการพัฒนายุทธศิลป์ของยุโรปในยุคต่อๆมา
อ๋อ
ซึ่งก็น่าจะสอดคล้องกับพื้นฐานการศึกษาจากยุโรปของผู้เรียบเรียงเองด้วย
เข้าใจได้ค่ะ งั้นเรามาเจาะที่กรีกกันก่อนเลย พงศาวดารเล่าถึงการทหารของกรีกว่ายังไงบ้างคะ จุดเด่นจริง ๆ ของเขาคืออะไร
พงศาวดารระบุว่าช่วงแรกๆเนี่ยบันทึกอาจจะยังเลือนๆรางๆอยู่บ้าง
ค่ะ
แต่พอเข้าสู่ยุคนครรัฐอย่างสปาร์ตาหรือเอเธนส์เนี่ยข้อมูลจะชัดเจนขึ้นเยอะเลย
แล้วหัวใจสำคัญคือ
หัวใจสำคัญที่ทำให้กรีกโดดเด่นมากๆในยุคนั้น ก็คือกระบวนทัพที่เรียกว่าฟาแลงซ์
ฟาแลงซ์นึกภาพเป็นกำแพงมนุษย์ถือหอกยาวๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย เป็นการจัดแถวทหารราบหนักพวกฮอปไลท์เนี่ยยืนเรียงกันหนาแน่นมาก
ค่ะ
ปกติลึกประมาณ 8-16 แถว แต่ละคนจะมีโล่ใหญ่ ๆ ที่เรียกว่าฮอปลอน ไว้ป้องกันตัวเอง แล้วก็ช่วยป้องกันเพื่อนข้างๆด้วย แล้วก็ถือหอกยาวโดรูชี้ไปข้างหน้า
จุดแข็งของมันก็คือ
พลังปะทะด้านหน้าครับ มหาศาลมาก แล้วก็การตั้งรับนี่แข็งแกร่งสุดๆ
แต่ก็มีจุดอ่อน
ใช่ครับ จุดอ่อนสำคัญเลยคือความคล่องตัว มันจะเคลื่อนที่ในที่รกๆ หรือเนินเขาได้ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็เปราะบางมาก ถ้าถูกโจมตีจากด้านข้างหรือด้านหลัง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่คล่องตัวเนาะ
ใช่เลยครับ แล้วก็ต้องการพื้นที่ราบเรียบในการจัดทัพด้วย
แล้วเรื่องการจัดหน่วยล่ะคะ เห็นว่าพงศาวดารลงรายละเอียดไว้เหมือนกัน
มีครับ มีกล่าวถึงการจัดหน่วยย่อยๆ ไล่ไปเลย ตั้งแต่ระดับเล็กสุดไปจนถึงหน่วยใหญ่ๆ อย่างในกองทัพสปาร์ตาเนี่ย หน่วยหลักเขาเรียกว่าโมรา
โมรา
ครับ ซึ่งในโมราเนี่ยก็จะประกอบด้วยหน่วยย่อยๆ ลงไปอีกหลายชั้นเลย แสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับโครงสร้างการบังคับบัญชาที่เป็นระบบระเบียบมาก
อือฮึ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นรากฐานสำคัญของวินัยในสนามรบของเขา
แสดงว่ากรีกนี่คือเน้นเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็การจัดโครงสร้างเป็นพิเศษเลย
เป็นปัจจัยสำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับคู่ปรับตลอดกาลของเขา
มาถึงคู่ปรับละจักรวรรดิเปอร์เซีย พงศาวดารมองความแตกต่างระหว่างยุทธวิธีของสองชาตินี้ยังไงคะ
โห ต่างกันคนละขั้วเลยครับ ถ้ากรีกมีฟาแลงซ์เป็นเหมือนกระดูกสันหลัง เปอร์เซียจะเน้นไปที่ทหารม้า แล้วก็รถศึกเป็นกำลังหลัก
ทหารม้ากับรถศึก
ใช่ครับ ทหารราบของเปอร์เซียเนี่ยแม้จะมีจำนวนมหาศาลมากๆนะครับ แต่พงศาวดารชี้ว่ามาจากหลายชาติพันธุ์มาก ที่ถูกเกณฑ์มารบ
ค่ะ
ทำให้ความเป็นปึกแผ่นแล้วก็ระเบียบวินัยโดยรวม อาจจะไม่เข้มแข็งเท่าทหารราบกรีกที่เขาฝึกมาด้วยกันเฉพาะกิจกว่า
เหมือนเป็นกองทัพนานาชาติขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ
อารมณ์นั้นเลยครับ ถึงแม้จะมีหน่วยชั้นยอดอย่างเช่น ทหารอมตะหมื่นนาย
อ๋อ ทหารอมตะ
ครับ ที่เป็นทหารรักษาพระองค์ เป็นชาวเปอร์เซียหรือมีเดียโดยเฉพาะ อาวุธยุทโธปกรณ์ดีเยี่ยม แต่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกองทัพที่ใหญ่มากๆ และก็หลากหลายมากๆ ทั้งเชื้อชาติ ทั้งวิธีการรบ
เรื่องขนาดนี้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ในพงศาวดารยกตัวเลขในศึกสำคัญอย่างศึกกอกามิล่า
ครับศึกตัดสินเลย
ใช่ค่ะ ที่อเล็กซานเดอร์มหาราชเจอกับพระเจ้าดาไรอุสที่ 3 เนี่ย ว่าเปอร์เซียมีทหารราบเป็นล้าน ทหารม้าอีก 40,000
ตัวเลขมหาศาล
ถึงจะบอกว่าอาจจะบันทึกเกินจริงไปบ้างตามธรรมเนียมโบราณ แต่แค่นี้ก็พอให้เห็นภาพความต่างด้านจำนวนที่มันต่างกันมากจริง ๆ เทียบกับกองทัพมาซิโดเนียที่เล็กกว่าเยอะ
ใช่ครับ ตัวเลขนั้นมันสะท้อนความท้าทายใหญ่หลวงเลยนะ กองทัพที่เล็กกว่า มีวินัยดีกว่า จะเอาชนะกองทัพที่ใหญ่กว่ามหาศาล แต่มีความหลากหลาย แล้วก็อาจจะมีวินัยหย่อนกว่า ได้ยังไง
นั่นสิคะ
นี่คือคำถามสำคัญเลย ที่การรบครั้งนี้มันจะให้คำตอบกับเรา
มาถึงจุดสำคัญแล้วค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยว่า ในสนามรบที่กอกามิล่า พงศาวดารบรรยายกลยุทธ์ของอเล็กซานเดอร์เพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงบ้างคะ
พงศาวดารไล่คาบที่น่าสนใจมากๆครับ คืออเล็กซานเดอร์ไม่ได้แค่ตั้งรับเฉยๆ แต่ใช้ยุทธวิธีที่ค่อนข้างซับซ้อน เพื่อชดเชยความเสียเปรียบเรื่องจำนวนคน
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
หลักๆก็คือแกนกลางยังคงเป็นฟาแลงซ์ที่แข็งแรง
ใช้ฟาแลงซ์เหมือนเดิม
ใช่ครับ คอยตรึงทหารราบเปอร์เซียจำนวนมหาศาลเอาไว้ก่อน แต่จุดชี้ขาดจริงๆ เนี่ยอยู่ที่ปีกขวาครับ
ปีกขวา
อเล็กซานเดอร์วางทหารม้าสหาย Companion Cavalry ซึ่งเป็นสุดยอดทหารม้าของเขาไว้ตรงนั้น แล้วตัวท่านเองก็นำทัพอยู่ตรงปีกขวานี้ด้วย
นำทัพเองเลย
ครับ ส่วนปีกซ้ายก็มีทหารม้าเทสซาเลียน ที่เก่งกาจเหมือนกันคอยป้องกันเอาไว้
ค่ะ
แต่ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการจัดแนวปีกทั้งสองข้าง เป็นแบบเฉียงถอยหลัง refuse flanks
เฉียงถอยหลัง คือยังไงคะ
คือแนวปีกเนี่ยจะไม่ยื่นไปเสมอด้านหน้า แต่จะเฉียงไปข้างหลังเล็กน้อย
อ๋อ
เพื่อล่อให้ทหารมาเปอร์เซียที่เยอะกว่าเนี่ยต้องเคลื่อนที่ไกลขึ้นถ้าจะอ้อมมาตลบหลัง แล้วก็เปิดโอกาสให้ฟาแลงซ์ตรงกลางไม่ต้องกังวลเรื่องแนวปีกมากเกินไป
เป็นการป้องกันการถูกโอบล้อม
ใช่ครับ และยังไม่หมดนะ ยังมีกองหนุนด้วย ทั้งทหารราบทหารม้า เตรียมพร้อมอยู่ด้านหลังเลย คอยอุดช่องโหว่หรือว่าส่งไปเสริมกำลังในจุดที่สำคัญ
โห ฟังดูเป็นการจัดทัพที่คิดมาอย่างดีมากๆเลยนะคะ เพื่อสร้างจุดแข็งในพื้นที่ตัดสิน แล้วก็ป้องกันจุดอ่อนจากจำนวนที่มากกว่าของเปอร์เซีย แล้วทางฝั่งเปอร์เซียล่ะคะ พงศาวดารว่ายังไง
ตามแผนภาพและก็คำบรรยายในพงศาวดารนะครับ ฝ่ายเปอร์เซียจะจัดทัพค่อนข้างตรงไปตรงมามากกว่า คือทหารราบจำนวนมหาศาลอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
มีพระเจ้าดาไลอุสบัญชาการอยู่บนรถศึกด้านหลังทหารราบ ทหารม้าจำนวนมากก็ประจำอยู่ปีกสองข้าง ด้านหน้าสุดอาจจะมีพวกรถศึกติดดาบ เตรียมไว้พุ่งชนแนวฟาแลงซ์
ดูเหมือนเป็นการใช้ปริมาณเข้าบทขยี้เลยนะคะ แต่แบบนี้ก็มีจุดอ่อนตรงศูนย์กลางบัญชาการแล้วก็ปีกที่อาจจะถูกตีแตกได้เหมือนกัน
ตรงนั้นเลยครับ และนั่นคือสิ่งที่อเล็กซานเดอร์เล็งเห็นพอดี เขาใช้ความคล่องตัวแล้วก็วินัยที่เหนือกว่าของทหารม้าสหาย
ค่ะ
บุกทะลวงอย่างรวดเร็วเลย เฉียงเข้าใส่ช่องว่างในแนวรบของเพอร์เซีย คือไม่ได้พุ่งไปปะทะตรงๆกับทหารม้าที่ปีกนะครับ
แต่พุ่งไปไหนคะ
พุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนสำคัญคือบริเวณที่พระเจ้าดาราอิสประทับอยู่เลย
โห มุ่งหาผู้นำสูงสุดเลย
ใช่ครับ พอพระเจ้าดาริอุสเห็นทัพม้ามาซิโดเนียบุกเข้ามาใกล้ตัว และสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดี ท่านก็ทรงตัดสินพระทัย
ตัดสินพระทัย
หนี
หนีออกจากสนามรบค่ะ
อ้าวพอแม่ทัพใหญ่หนีทัพที่เหลือก็คง
เสียขวัญอย่างหนักเลยค่ะ การหนีของดาริสทำให้กองทัพเปอร์เซียทั้งระบบมันเสียศูนย์ไปเลย ขวัญกำลังใจหมดสิ้นแล้วก็แตกพ่ายไปในที่สุด
ครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางหน่วย เช่น ทหารม้าบางส่วน ยังสู้ต่ออย่างกล้าหาญนะครับ แต่ก็ไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้แล้ว
อืม
ซึ่งพงศาวดารก็วิเคราะห์ไว้ชัดเจนครับว่า จุดอ่อนของเปอร์เซียคือการขาดเอกภาพ ในกองทัพที่มันใหญ่แล้วก็หลากหลายเกินไป
ค่ะ เข้าใจได้
รวมถึงวินัยของทหารราบโดยรวมที่สู้ความแข็งแกร่งของฟาแลงซ์ไม่ได้ สุดท้ายแล้ววินัยที่เป็นเลิศ การใช้กำลังผสมเหล่าทัพที่ชาญฉลาด
กำลังผสมเหล่าทัพ
ครับ คือการให้ทหารราบกับทหารม้าทำงานประสานกันอย่างลงตัว แล้วก็ภาวะผู้นำที่เด็ดขาดของอเล็กซานเดอร์ที่นำทัพบุกเข้าไปเอง
ค่ะ
ปัจจัยเหล่านี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะเหนือกว่าจำนวนที่มากกว่ามหาศาลได้
ชัดเจนมากเลยค่ะ การเปรียบเทียบผ่านศึกกอกามิลาในพงศาวดารเล่มเนี้ยมันให้บทเรียนอะไรที่สำคัญมากๆกับเราบ้างคะ เหมือนจะบอกเป็นนัยยะนัยยะว่า วินัย ยุทธวิธี แล้วก็การผสมผสานเหล่าทัพที่ดี มันชนะจำนวนได้เสมอ
ถ้าจะกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมานะครับ แม้จะเป็นเรื่องราวจาก 2,000 กว่าปีก่อนนู้นเลย
ค่ะ
แต่บทเรียนจากศึกกอกามิลาที่พงศาวดารนำเสนอเนี่ย มันสะท้อนหลักการที่ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการทหาร และก็ยุทธศาสตร์มาทุกยุคทุกสมัยเลย นั่นก็คือ
มีอะไรบ้างคะ
1 คือความสำคัญของการเข้าใจจุดแข็งจุดอ่อน ทั้งของตัวเองและก็ของศัตรูอย่างลึกซึ้ง
ค่ะ ต้องรู้เขารู้เรา
2 คือพลังของการใช้กำลังผสมเหล่าทัพ หรือ Combined Arms ให้หน่วยต่างๆทำงานเกื้อหนุนกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างรบ
อือหือ
3 คือบทบาทของภาวะผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ และก็ตัดสินใจได้เฉียบขาดในสนามรบจริง
ค่ะ
และที่อาจจะสำคัญที่สุดคือพลังของระเบียบวินัย และก็ความเป็นปึกแผ่น cohesion ทั้งของกองทัพ
อืม ปัจจัยพื้นฐานแต่สำคัญมาก
ใช่ครับ หลักการเหล่านี้ยังคงเป็นสิ่งที่นักการทหารศึกษาแล้วก็นำมาปรับใช้กันอยู่เสมอเลย การที่พงศาวดารยุทธศิลปะ ซึ่งเรียบเรียงในต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ย เลือกที่จะวิเคราะห์ตัวอย่างจากยุคโบราณแบบนี้ ก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่า ผู้เรียบเรียงเองท่านเห็นคุณค่าของบทเรียนพื้นฐานเหล่านี้ ว่ามันมีความสำคัญที่เหนือกาลเวลาจริง ๆสำหรับการทำความเข้าใจธรรมชาติของสงคราม
น่าสนใจมากค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกมุมมองจากพงศาวดารยุทธศิลปะภาค1เกี่ยวกับการปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่ในโลกโบราณ กรีกกับเปอร์เซีย ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องฟาแลงซ์เรื่องกองทัพเปอร์เซีย แล้วก็กลยุทธ์ที่เกาะกามิล่า
ครับผม
ได้แง่คิดเด็ดเลยค่ะ
ครับ และก่อนจะจบการสำรวจในวันนี้ไปนะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่ง
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือจากที่เราคุยกันมาจะเห็นว่าพงศาวดารเล่มนี้ มีแนวโน้มจะมองประวัติศาสตร์การทหารผ่านเลนส์ของพัฒนาการแบบยุโรป ที่สืบรากมาจากกรีกกับโรมันเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างชัดเจน
แต่ในขณะเดียวกันตัวพงศาวดารเองก็มีการเอ่ยถึงอารยธรรมสำคัญอื่น ๆ ด้วยอย่างอียิปต์ อินเดีย หรือจีนโบราณก็มีกล่าวถึงอยู่เหมือนกัน แม้จะไม่ได้ลงรายละเอียดในภาคแรกนี้มากนัก
ค่ะ
คำถามก็คือว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองล่ะครับ ลองไปศึกษาประวัติศาสตร์การทหารของอารยธรรมตะวันออกเหล่านั้นอย่างจริงจังดูบ้าง เราอาจจะได้พบกับหลักการ หรือแนวคิด หรือปรัชญาการสงครามที่มันแตกต่างออกไป หรืออาจจะมีมิติอื่น ๆ ที่น่าสนใจ นอกเหนือไปจากกรอบความคิดแบบตะวันตกที่เราคุ้นเคยกันหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมากเลยค่ะ
ครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ